สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านทุกๆ คนเด้อ มื้อนี้กะปู่ขุนมีอันหนึ่งสิมาเสริมให้เด้อ เด้อ FC เด้อ คือเดี๋ยวนี้ก็มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นบอกมา เพิ่นบอกปู่มาว่า ปู่ก็เลยเปิดเบิ่งว่าลาวพัฒนาวันที่ 20 ปู่ปล่อยไปแล้วเด้อ พากันเบิ่งโลดเด้อ อันที่ส่งใหม่มื้อนี้ก็คือจั่งมีลาวสามลาวที่ออกคู่มื้อแหม มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นว่า ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาไปถึงเดือนมีนาไปถึงเดือนพฤษภา วันที่ 22 นี่ เริ่มจากวันที่ 22 มีนาไปถึงพฤษภานี่ ลาวพัฒนาสิออกแต่วันพุธเด้อ แจ้งไว้ก่อน แล้ววันนี้ก็มิถุนาถึงสิงหา สิออก ยับขึ้นมาออกวันจันทร์กับวันพุธ บาดนี้จากพุ้นละไปฮอดกันยา กันยาจั่งสิกลับมาออกตามปกติเด้อ จันทร์พุธศุกร์ แจ้งไว้ก่อน บาดนี้ FC ผู้หนึ่งเพิ่นว่า คือบ่จัดลาวอันนี้ให้นำแหน่ว่าซั่น ก็เลย ปู่ก็เลย ตะกี้ปู่ก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็นนั่นนะ เพิ่นบอกว่าเบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น เอาลงให้แหน่เด้อ เพิ่นว่า ให้ปู่จัดให้ส่งให้แหน่ว่าซั่น เพิ่นเล่นอยู่ เพิ่นเห็นว่าลาวของปู่เข้าของไอ้ <coughs> ปู่จัดรายวันนั่นนะ ลาวกับลาวพัฒนากับไอ้ฮานอยมันเข้าอยู่ เพิ่นเลยว่าจัดลาวกลุ่มออกซุมื้อ หลังฮานอยออกจบให้แหน่ว่าซั่น มันได้ต่อกันเลย ปู่เลยว่ามีกลุ่มหยัง เพิ่นเลยแจ้งมาว่ามีอันนั้นอันนั้น มีลาวนั่นลาวนั่นล่ะ แต่ว่าสิออกซุมื้อคือฮานอยนี่แหม หลังฮานอยออก ทุ่มครึ่งฮานอยออกจบแม่นบ่ ลาวอันนี้ก็สิออกคือกัน ออกต่อไปเลยแหม มันสิมีนี่ ปู่ลองเบิ่ง เขียนเบิ่งหมู่บ้าน ของวันที่ 19 เขียนเบิ่ง บาดนี้ก็เลยแตกรูดตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แตกรูด 4 แตกรูด 4 มันออก 84 แหม สองอันมานี่บ่เข้า บาดนี้ก็เลยสิลองเอาให้ FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดมาชมมาติดตาม ปู่ขุนนั่น ช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยนั่น ให้เบิ่ง คันมีผู้ติดตามอยู่ปู่ก็สิจัดให้ตลอดเด้อบัดนี้เด้อ ลาวรายวันนั่นน่ะ มันเป็นลาวรายวัน มันก็สิมีของลาวรายวันเนาะ ออกหลังฮานอย ก็สิมีลาวสามัคคี ทุกวันเด้อ สิออกนำกันเลยกับคือฮานอยนี่ ก็มีลาว VIP แล้วก็มีลาวสามัคคี VIP กับลาวสตาร์ VIP เด้อพี่น้องเด้อ สิมีสี่อย่างออกต่อกันเลย คือตามเรียงไปนี่ นี่ล่ะ มื้อนี้ก็คือว่าปู่ขุนสิเอามาจัดให้ ให้พี่น้องได้เห็น เริ่มจากมื้อนี้ ถ้ามีผู้เอฟซี ผู้ส่ง ผู้ชม ผู้ติดตามก็สิจัดให้ซุมื้อ คือว่ามีโยมหนึ่งเพิ่นบอกว่าเฮ็ดให้เขียนให้ซุมื้อแหน่เด้อปู่ว่าซั่น ก็เลยมาเปิดเบิ่งมันมีอีหลี ก็เลยหัวแต่เริ่มลองวันที่ 19 แต่ว่าบ่ได้เอาลง จดไว้ จดเบิ่งซื่อๆ บัดนี้สิเอาลงนี่ บัดนี้เริ่มจากวันที่ 20 คือมื้อนี้ล่ะ สิเริ่มแล้วเด้บัดนี้ สิมีซุมื้อ เอาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งให้เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ลาวแรกประเริ่ม ประเดิม มีสี่ลาวเด้อพี่น้องเด้อ สิเขียนหัวข้อไปตามๆ กันไปดอก อันนี้ของลาวสามัคคีของวันที่ 20 คือมื้อนี้ล่ะ เช้ามื้อนี้ล่ะ ปู่ขุนจัดอยู่นี่คือตอนเช้าของมื้อนี้ล่ะ ที่ 20 ที่ 20 ของมื้อนี้ล่ะ ที่ 20 มีนานี่ล่ะ เริ่มแล้ว สิได้เบิ่งซุมื้อ ลาวสตาร์ก็มีเจ็ด ลาวสามัคคีนี่ ลาวสามัคคีก็สิมีเจ็ดคู่คือกัน มีตัวรูดคือกันนั่นล่ะ มีตัวรูดตัวเด่นคือกันล่ะ เอา เริ่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี เริ่มแรกเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา จับคู่ จับแล้วเด้อ 95 ถ้ามีเอฟซีติดตามปู่ก็สิจัดให้ซุมื้อ แต่ว่าสิเขียนเบิ่งซุมื้อนั่นล่ะ ส่งคู่มื้อนั่นล่ะ ต่อไป บอกกันเด้อ เข้ามาใหม่ ลาวพัฒนาก็มีคือเก่าล่ะ ให้เบิ่งว่าคือว่ามันสิออกมื้อละเทื่ออยู่ก็มี ให้ฟังปู่ขุน ติดตามปู่ขุนสิฮู้จักดอก เพราะว่าปู่ขุนฮู้แล้ว มีคนส่งมาบอก 95 60 60 อันนี้เป็นลาวรายวันพี่น้อง ออกคู่มื้อคือกันกับฮานอยเฮานั่นล่ะ คือกันกับฮานอยเป๊ะเลย หลังฮานอยออกได้ลุ้นต่อเด้อพี่น้องเด้อ 70 ลุ้นต่อมีสี่ลาว คันผู้ใดติดตามจึงฮู้จักดอก ให้เข้ามาเบิ่ง คันผู้ต้องการได้ลุ้นซุมื้อก็เข้ามาเบิ่งลาว ลาวรายวันนี่ ลาวประจำรวยรายวันนี่ 70 86 ปู่สิจัดให้เด้อ จัดให้ซุมื้อ เบิ่งลาวพัฒนาก็เปิดเบิ่งนำคันนั้น กดกระดิ่งติดตามไว้ ผู้ใดก็ได้ ให้มันได้ฮู้จริงว่ามาบ่มา ปู่ขุนจัดใจกดกระดิ่งแล้ว รายการหยังไป เข้าก็เปิดเบิ่ง ก็แคปหน้าจอไว้ เป็นรายการของวันนั้น วันนั้นสิแจ้งไปในนี่ละ 56 อันนี้ของลาว สี่ลาว ออกทุกมื้อเลย บาดนี้เห็นแล้ว เห็นแล้ว ได้เห็นได้ชมกันเด้อพี่น้องเด้อ คือฮานอยเป๊ะเลย 696 ได้ลุ้นลาวรายวันกันนำเฮา 96 90 90 แล้วก็ 49 49 มีวิ่งรูดคือกันนั่นละ แบบเดียวกันหมด 49 แล้วก็วิ่ง มีแบบเดียวกับฮานอยหมดเลยบัดนี้ ปรับเลยสี่อย่าง แต่ว่าเป็นลาว ว่างจากนอยแล้วก็ต่อลาวเด้อพี่น้องเด้อ 49 วิ่ง 95 95 วิ่ง เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้ จดไว้ พอดี รายการอันนั้นจบแล้วก็ต่อเลย ฮานอยจบปั๊บไปก็ต่อเลย ลาว ลาวกลุ่มนี้ออกซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ติดตามได้แล้วผู้ นี่ตัวรอง นี่ตัวกลม อันนี้ของลาวสามัคคี จัดให้ จัดให้ มีผู้ขอมาก็จัดให้ แต่ก่อนปู่ก็บ่ฮู้จักดอก เพิ่นขอมา เพิ่นบอกว่ามีอยู่ ปู่ก็เลยเปิดเบิ่งก็เลยเห็น เลยสิจัดให้เลยนะ ตามคำเรียกร้อง เอฟซีผู้ใด ผู้เก่า ผู้ติดตามลาวก็ให้เบิ่งนำเด้อ ผู้ใหม่ ผู้นั่นก็บอกต่อแชร์ บอกต่อๆ กันไปว่าลาว ลาวสี่ลาว ลาวรายวันของปู่มีจัดแล้ว เริ่มจัดแล้ว บัดนี้ก็สิ ต่อมาก็สิมีลาว เทื่อที่สองก็ตามคิวมานะ เขาเจ้าก็จัดมาจังซี่ ปู่ก็เขียนตามนี่ล่ะ ขีดกั้นไว้คือกันกับฮานอยนั่นล่ะ บัดนี้ก็เป็นลาว VIP พี่น้องเอ้ย บัดนี้พี่น้อง ลาว VIP ออกต่อกันมา ออกต่อกันมาลาว VIP เอาให้มันทันเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อให้ทัน เพราะว่ามันต่อกันกับน้อย ถือโทรศัพท์สองเครื่องโลด จัดให้ทัน ของลาว VIP เมื่อวานนี้มันออก 023 20 ลาวสามัคคีออก 284 52 ลาว VIP ลาว VIP ออก 023 20 เมื่อวานนี้ บาดนี้ปู่ก็จับคู่ให้เลยเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา จับคู่เลย ของลาว VIP ก็จับคู่ นี่ม่วนกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คอลาวทั้งหลาย จับคู่ 41 นี่รวยรายวันกันคือจังกันกับฮานอย ฮานอยละบาดนี่ ได้สองอย่างเลย เอาเป็นเอาเงิน เอาเป็นเอาบาดนี่ รวยเป็นรวยบาดนี่ รวยรายวัน 41 86 ผู้ใดติดตามปู่ขุนสมหวังกันหมดละบาดนี้ มีรายการหลายรายการละ แต่ว่าก็สิจัดได้ส่ำนี้ละ เพราะว่าระยะมันจ่อๆ กันเกิน ก็สิเสริมเข้ามาก็คือจังลาวรายวันนี่ล่ะ ลาวสามัคคี ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP ลาวสตาร์ VIP นี่ล่ะ มันสิตามกันมาจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเข้าใจเบิ่งให้ชัดให้เจน 86 64 เปิดพ้อแล้วปู่ขุนก็สิจัดให้คู่มื้อนั่นล่ะ ถ้าบ่ติดภาระหยัง ถ้าติดภาระก็อาจลางมื้อก็อาจสิบ่ได้เห็น แจ้งไว้ก่อนเด้อ มื้อรุ่นก็จั่งเบิ่ง แต่ว่าสิได้เบิ่งอยู่หลายรายการอยู่ดอก บาดนี้ก็มีลาวเข้ามาเพิ่มสองอย่าง ลาวรายวันเข้ามาเพิ่ม ลาวพัฒนา ลาวรายวันเข้ามาเพิ่ม มีฮานอยยืนประจำ แล้วก็รัฐบาลไทย มีสี่อย่างแล้วเข้ามาบาดนี้ 64 52 52 เริ่มมื้อแรกก็สิยาวแน่เวลาเนาะ อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ 52 69 จัดให้ จัดให้ 69 เริ่มแรกกำลังงึกงักๆ อยู่พี่น้อง <laughs> สะเงอะสะแงะอยู่ 52 45 มื้ออื่นไปกะคล่อง มื้ออื่นมื้อฮื้อไปกะคล่องดอก เข้าใหม่ เข้าใหม่ 45 45 59 59 เข้ามาวิ่งมารูดคือกันนั่นละ กับฮานอยกับลาวอันใดก็รูดคือกัน เข้ารูดกลุ่มนี้ ให้ยืนรูดดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง ลาวพัฒนา ลาวหมู่นี่ VIP ไอ้ฮานอยมื้อนี้ยืนรูดตัวดี ยืนรูดดีๆ เข้ารูดดีๆ วิ่ง 41 ตัวให้รูดคือตัววิ่งนี่ละ ทุกอย่าง เพราะว่าลาวพัฒนา เพราะว่าฮานอย อันเขียนวิ่งนี่คือตัวรูด ตัวเข้ารูดเลย เอฟซีผู้ใดติดตามก็สิเข้าใจอยู่เนาะ ผู้เข้ามาใหม่ก็ให้เข้าใจเด้อ กดกระดิ่งไว้ ได้รวยกันละเฮารายวัน รวยสองอย่าง กลมเด่นกะ 41 รองกะ 69 เข้ารูดเข้าวิ่งเลยพี่น้องเด้อ จัดเลย ต่อไปเป็นลาวสามัคคี VIP ที่ 3 เข้ามาที่ 3 คือลาวสามัคคี สามัคคี VIP จับคู่ 89 89 23 23 23 34 สิดกันแน่ก็เบิ่งเนาะ เข้าใจเด้อ อันนี้เริ่มมีเสียงหลวงพี่เพิ่นกวาดตาดยามมื้อเช้าแล้ว มีเสียงสวดสวด นั่นคือเสียงกวาดตาด แต่เสียงเพิ่นทำความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ 34 39 39 39 แล้วก็ 30 30 69 69 69 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 69 83 เอา เหลียวเห็นอยู่ที่ตัวใหญ่เติบอยู่เนาะ วิ่ง วิ่ง วะนี่ วิ่ง วิ่ง 8 9 ตัววิ่ง รูด ถ้าคำว่าวิ่ง ตัวใดว่าวิ่งนี่รูดกันเลย มื้อนี้มื้อประเดิม พร้อมกันเลยกับลาว ลาวพัฒนา จัดให้ทันเด้อ ลาวพัฒนาก็ออกมื้อนี้ก็มี วันพุธนะ บ่แม่นไหม ลาวพัฒนาออกวันจันทร์ มื้อนี้ก็มีของลาวพัฒนาก็มีคือกัน จัดให้ได้เด้อ เข้าล็อกเด้อพี่น้องเด้อ กลมเด่น 89 รอง 39 เบิ่งให้ชัด จัดให้ถืกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้ชัด จัดให้ถืก จัดให้เป็น บาดนี้กะลาวสตาร์ VIP บาดนี้สุดท้ายหมู่ น้องหล้า ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 74 74 17 17 40 40 78 78 94 94 97 97 90 90 วิ่ง วิ่ง 74 ตัววิ่งเด้อ นี่วิ่งรูด 74 เห็นอยู่ดอกเนาะ เขียนตัวน้อยๆ กะเบิ่งเอา วิ่ง 74 รูด 74 นั่นล่ะ รูด 7 รูด 4 ละพี่น้อง เบิ่งเอา มื้อนี้มันเตรียมตัวใหม่ มันจัดตารางบ่ทันถืก มื้อต่อไปก็สิถืกดอก สิแม่นดอก มันมีเวลาจัดให้อยู่ กลมเด่นก็ 74 รองก็ 78 นี่ของใหม่ แต่ได้เบิ่งคู่มื้อเด้อ ได้คู่มื้อ เบิ่งคู่มื้อคือจั่งฮานอยล่ะพี่น้อง จัดซุมื้อนี่ ลาว VIP 063 0 อันผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็เบิ่งหัวข้อให้ดีเด้อว่าแม่นหยัง ปู่ปล่อยหยังไปแน่ 063 091 ให้เบิ่งให้เข้าใจ 77 58 77 58 เบิ่งแล้วก็สิเข้าใจเนาะ เริ่มใหม่ก็อย่าทันสับสนเด้อ นี่คือเป็นของลาวรายวัน รวยรายวันอีกละ ของลาวก็ได้ ต่อกันเลย รวยฮานอยแล้วก็รวยลาวรายวันต่อ ปู่สิให้ชื่อว่าลาวรายวันเด้อพี่น้องเด้อ หัวข้อชื่อคือลาวรายวัน เอ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็มาติดตามก็กดไลค์กดแชร์เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ ปู่ขุนจัดให้อีกรายการหนึ่งแล้ว ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งในนั่นกัน รายวันของคู่มื้อ คือลาวสามัคคี รอบแรกก็ลาวสามัคคี ต่อมาก็เป็นลาว VIP ลาวสามัคคี VIP ลาวสตาร์ VIP เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สตาร์ลืมเอาลอเรือการันต์ เอ้า บ่ทันเอาลงก็ได้ดอก บ่ได้เอาลอเรือการันต์ใส่พี่น้อง บ่เป็นหยัง ให้อ่านให้เข้าใจเนาะ ลาวสตาร์ก็ได้ เอาง่ายๆ กันนี่ละเฮา เอา ลาวรอบแรกก็คือลาวสามัคคี ก็วันที่ 20 เด้อ ที่ 20 ลาวสามัคคีก็มี จับคู่ 95 60 70 60 70 86 56 96 90 94 วิ่งรูด 95 กลมเด่น 95 รอง 56 ลาว VIP รอบที่สอง จับคู่ 41 86 64 52 69 45 59 วิ่ง 41 รูด กลมเด่น 41 รอง 69 ลาวสามัคคี VIP รอบที่สาม ในมื้อเดียวกันต่อกันเลยคือฮานอยนี่แหมพี่น้อง จับคู่ 89 23 34 39 30 69 83 วิ่งรูด 89 กลมเด่น 89 รอง 39 ลาวสตาร์เพิ่นจะเป็นลาคือเก่า เขียนบ่ครบพี่น้องเอ้ย เอา อดเอา อดเอาเนาะ ลาวสตาร์ ฟังความเว้าเด้อ ลาวสตาร์ VIP เขียนบ่ครบตัวอยู่หลาหมู่นี่ <laughs> แต่ว่าเลขเขาเขียนครบอยู่ แต่ว่าข้อความชื่อหัวข้อเขียนบ่เข้าบ่ครบเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัย ก็มี 74 17 40 78 94 97 90 วิ่งรูด 74 รอง 78 อันนี้เข้ามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ น้องใหม่นิวๆ เลย ให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เข้าใหม่แล้วนิวๆ จัดให้ซุมื้อ คือว่าออกคู่มื้อแหม หลังฮานอย กันมื้อใดมีลาวพัฒนาเข้ามาเสริมก็ต้องฟ้าวต้องฟังให้ทันเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์กับลาวพัฒนาก็ออกลาวสตาร์มื้อนั้น มื้อนั้นเป็นเล่นห้าลาว ถ้ามื้อใดลาวพัฒนาเข้ามาสวมเนาะ เป็นเล่นห้าลาว คันมี แต่ว่ามันลาวพัฒนาก็ลดออก คือปู่เว้าในหัวข้อละ ลดการออกออกมาแล้ว เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่หลายยายห่าง ให้เอฟซีผู้เข้ามาใหม่ผู้เก่า นี่คือของใหม่ของปู่ขุนเนาะ ของ 16 พารวย Channel ตาขุนพารวยเอามาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคนติดตาม รวยจากฮานอยแล้วก็รวยลาว ลาวรายวันต่อไป นี่ตามนี้ละ ตามที่เขียนไว้ตามอยู่ในกระดาษ A4 นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เข้าใจเด้อ ให้พี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคนร่ำๆรวยๆ เงินอย่าขาดอย่าเขินกระเป๋า กระเป๋าตุงๆ เงินไหลมาเทมา ร่างกายก็ให้แข็งแรง บ่มีโรคมีภัย บ่เจ็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี